Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง mobile suit ที่มีชื่อว่า Zeta Gundam ในวงเล็บ Biosensor นะครับเป็น mobile suit ประเภทฟื้นฟูนะที่ยืนอยู่แนวหลังนั่นเองนะครับผมสาย Lethal ด้วยนะครับความถนัดภูมิประเทศของเขาเนี่ยก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินจะได้รับโบนัสนะครับส่วนน้ำเนี่ยสามารถลงได้นั่นเองนะครับผม เรามาดูค่า status กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เอช พี จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับโจมตี beam สามร้อยห้าสิบเจ็ด นะโจมตีวัตถุหนึ่งร้อยนะครับป้องกัน beam หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกันวัตถุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย critical damage อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับแม่นยำ สามร้อยหกสิบหก หลบหลีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และว่องไว หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ฟื้นฟู อี เอ็น สามร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะจากค่า status นี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะเออค่า status มันก็เหมือนแบบเดิมๆนะครับเป็นเรื่องแบบกลางๆไปเลยนะก็จะมี เอช พี ให้นะครับเริ่มต้นคือ หนึ่งแสน แล้วนะครับแล้วก็มีค่าความว่องไวติดมาให้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็จะไปในลักษณะของสาย parry นั่นเองนะครับผมตรงนี้นะเรื่องของการป้องกันนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องของการโจมตีเนี่ยอันนี้คิดว่าน่าจะโจมตีไม่เข้านะครับผม ต่อมาเรามาดู skill กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับมีชื่อว่าเราไม่ได้มาเล่นเป็นเด็กๆกันนะนะครับขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมพรรคพวกทั้งหมดเนี่ยจะมีการ buff ให้นะครับคืออัพค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain อัพค่าป้องกันธาตุวัตถุในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นก็คือจะให้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น หน่วยนะแล้วก็จะไปต่ออีกหนึ่งหน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับมีการติดสถานะเกราะเบาให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับผมก็เกราะเบาจะให้อยู่ที่ สามสิบ วิด้วยกันนะครับติดสถานะกัตให้ด้วยนะครับ shield ความทนทานของกัตเนี่ยจะให้อยู่ที่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองนะในส่วนของตัวเองนะครับผมก็จะมีการอัพความว่องไวในรูปแบบ chain นะครับค่าตั้งต้นเลยก็จะให้อยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยครับและจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ด้วยกันนะครับมีการสร้างความต้านทานกับดักด้วยนะอันนี้ติดให้แต่ตัวเองเท่านั้นนะครับก็จะมีการป้องกันกับดักอยู่ที่ เจ็ดสิบ วิด้วยกันนะครับติดสถานะ limit break แบบบวกนะครับมาพร้อมกับตั้งค่าเลเวล limit break ด้วยนั่นเองนะครับ limit break แบบบวกก็จะให้กับตัวเองอยู่ที่ ห้า เลเวลด้วยกันครับผม ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่สองนะครับมีชื่อว่า Beam Rifle แบบโจมตีต่อเนื่องนะครับโจมตีเดี่ยวนะเน้นศัตรูที่มีพลังโจมตีลำแสง beam สูงสุดนะครับจะโจมตีตัวนั้นก่อนนะลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะครับความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะมีโอกาส เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะมีการก่อสภาวะหลับใส่ศัตรูด้วยนะครับแล้วก็ล้างความต้านทานหลับให้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนพรรคพวกทั้งหมดจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะฟื้นฟู เอช พี ไม่ได้ให้นะครับติดสถานะ Overheal ให้ด้วยนะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูของ Overheal จะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอัตราคูณค่าก็จะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับมีการฟื้นฟูต่อเนื่องให้กับพรรคพวกทั้งหมดด้วยนะครับจำนวนในการฟื้นฟูจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอัตราในการฟื้นฟูจะอยู่ที่ สิบสอง ครั้งด้วยกันนะครับผมตัวเองเนี่ยจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะหลับด้วยนะครับแล้วก็ติดสถานะ limit break ให้กับตัวเองด้วยอันนี้ก็จะ limit break อยู่ที่ สี่ เลเวลด้วยกันนะครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่สามนะมีชื่อว่า Long Beam Saber นะครับผมโจมตีแนวหน้าลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะครับ ความรุนแรงจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะก่อสภาวะหลับนะครับแล้วก็ล้างความต้านทานหลับให้ด้วยนั่นเองนะครับพรรคพวกแนวหน้าจะมีการติดสถานะ Overheal ให้นะครับผมจำนวนในการฟื้นฟูของ Overheal จะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนอัตราคูณค่าสูงสุดจะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการเพิ่มค่าความว่องไวนะครับผมอัตราในการเพิ่มจะให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอัพความว่องไวในรูปแบบ chain ให้ด้วยนะครับค่าตั้งต้นจะอยู่ที่ ห้าร้อย หน่วยและจะไปต่ออีก สิบ หน่วยต่อหนึ่ง chain ครับผม ต่อมาสกิลธรรมดาที่สี่นะครับมีชื่อว่า Beam Confuse นะครับผมโจมตีแนวหลังนะลำแสง beam โจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโจมตีในรูปแบบ chain นะความเสียหายก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะหลับใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็ล้างความต้านทานหลับด้วยนะส่วนพวกแนวหลังนะครับมีการติดสถานะ Overheal ให้นะครับจำนวนในการฟื้นฟูจะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราคูณค่าของ เอช พี สูงสุดจะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Overheal นะครับส่วนตัวเองเนี่ยจะมีการติดสถานะ Limit Break แบบบวกนะครับผมก็จะบวก Limit Break ให้กับตัวเองอยู่ที่ สี่ เลเวลด้วยกันนะครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะมีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับโจมตีทุกตัวลำแสง beam ติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะความรุนแรงก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง chain นะครับมีการแปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายด้วยนะครับใส่ศัตรูนะตรงนี้นะครับผมอัตราในการแปลง เอช พี จะให้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนจำนวนแปลงเท่าก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสภาวะหลับใส่ศัตรูและล้างความต้านทานสภาวะหลับด้วยนะครับพรรคพวกทั้งหมดจะมีการติดสถานะฟื้นฟู อี เอ็น ให้นะครับจำนวนในการฟื้นฟูของ อี เอ็น จะให้อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะส่วนตัวเองจะมีการติดสถานะกัตนะครับผมชิวความทนทานของกัตจะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนะครับและมีการฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวเองด้วยจำนวนในการฟื้นฟู เอช พี จะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นะครับ มีชื่อว่า Wave Rider นะ เงื่อนไขในการใช้งานก็คือพรรคพวกทั้งหมดจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ สิบ ครั้งนะครับ ท่านี้จึงจะออกมานั่นเอง โจมตีทุกตัวนะ ลำแสง beam ติดชะงักโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โจมตีในรูปแบบ chain นะ ความรุนแรงของ chain จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง chain นะครับ มีการโจมตีตรงตัวนะครับ แล้วก็โอกาสแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะก่อสภาวะหลับใส่ศัตรูและล้างความต้านทานหลับด้วยนะครับพรรคพวกทั้งหมดจะมีการเพิ่มความว่องไวให้นะครับ อัตราในการเพิ่มเนี่ยจะให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และอัพความว่องไวในรูปแบบ chain ให้ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นในการอัพจะให้อยู่ที่ หกร้อย หน่วย และจะไปต่ออีก ห้า หน่วยต่อ หนึ่ง chain ด้วยกันนะครับผม มีการมอบสถานะปัดป้องการโจมตีด้วยนะครับ ก็คือติด parry นั่นเองนะ ระยะเวลาของ parry จะให้อยู่ที่ ยี่สิบ วิด้วยกันนะครับผม ติดสถานะกัดให้ด้วย shield ความทนทานของกัดให้กับพวกทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดในแต่ละตัวนะครับ ติดสถานะ Overheal ให้ด้วยนะครับ จำนวนในการฟื้นฟูของ Overheal จะให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนอัตราคูณค่าสูงสุดของ เอช พี จะให้อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ส่วนตัวเองจะมีการติดสถานะ Limit Break แบบบวกนะครับ อันนี้ก็จะบวก Limit Break ให้กับตัวเองอยู่ที่ ห้า เลเวลด้วยกันครับ เรามาสรุปกันนะครับผม Zeta Gundam แนวเล็บ Biosensor ตัวนี้นะครับ เอ่อ น่าจะเป็นตัวแรกๆหรือเปล่าที่มีการติดสถานะ Overheal ใน skill ธรรมดาด้วยนะครับผม เออ อันนี้มีการติดให้นะ ทั้ง สาม skill เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ damage นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เขาไม่ได้ใช้ damage ในการทำอยู่แล้วนะครับ เออ ในการสร้างความเสียหายเนี่ย มันใช้ เอช พี นะครับผม เป็น skill แปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายนั่นเองนะครับ เอา เอช พี ตัวเองอะฟาดใส่ชาวบ้านนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของการกวนนิดนึงนะครับผม ก็คือเรื่องของการก่อสภาวะหลับนั่นเองนะครับ ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถูกขัดจังหวะนะครับผม ตรงนี้นะ อ่า แล้วก็อีกอันนึงนะครับผม ก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตาย Lethal นั่นเองนะครับ ท่าไม้ตาย Lethal เนี่ยมีการแถมมานิดๆหน่อยๆนะ ก็จะเป็นเรื่องของการติดสถานะ parry นะครับผม parry ให้กับทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็มีการติดสถานะ Overheal ที่ค่อนข้างใหญ่มากนะ ตรงนี้นะครับ เอ่อ ให้อยู่ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เขาให้อยู่ที่เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัตราในการคูณค่าของ Overheal ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ถือว่าให้เต็ม แต่ถ้าจะให้ดีอ่ะ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่าจะ work นะตรงนี้นะครับผม เป็นตัวที่พยายามทำให้ทีมไม่ตายนั่นเองนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่พยายามไม่ให้ทีมตายนั่นเองนะครับ อ่า ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ มันมีการเสริมเข้ามาโดยการโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะว่าตัวที่มันผ่านมาเนี่ยแปลง เอช พี ในวงเล็บความเสียหายเนี่ยมันไม่มีการใส่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้นะครับ อันนี้คือจุดขายของเขาเลยนะครับ ก็จะเป็นการขัดนะครับผม ขัดจังหวะโดยการทำให้ฝั่งตรงข้ามหลับนะ แล้วก็ติดสถานะโจมตีโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ติด overheal ให้นะครับ แล้วก็ในถ้าไม่ตาย Lethal ก็มีการติดแผลดีให้ด้วยนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตามด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ